พี่น้อง เหตุใดทั้งสองฝ่าย ถึงลงมือหนักแบบนี้
เพื่อปกป้องหวินเหวยซาน กงจืออี่ยอมฆ่าคนในตระกูล พี่เป็นห่วงว่าตระกูลกงแตกแยกภายใน แล้วอูเฟิงจะแทรกเข้ามา หากเพราะสาเหตุนี้ทำให้ตระกูลกงแตกแยก กงจืออี่ก็คือคนบาปของตระกูลกง
จากเท่าที่ข้ารู้จักคุณชายเจีย ต่อให้เขาถูกกงจืออุยกับจินฝานรุมทำร้าย ก็ไม่ถึงกับบาดเจ็บหนัก
นั่นเพราะกำลังภายในของพี่ข้ามีปัญหา
ปัญหาอะไรเหรอ
ทายาเสร็จแล้ว ที่นี่ข้าเฝ้าเอง เจ้ากลับไปพักผ่อนเถอะ
รบกวนน้องหยวนจื่อแล้ว ต้มโจ๊กขาวให้คุณชายเจียใส่โสมลงไปนิดหน่อยด้วย ต้องตำโจ๊กให้ละเอียดด้วยนะ
เจ้าค่ะ
อ๋อใช่แล้ว ปกติในเจียกงมีแต่องครักษ์ทำไมวันนี้ถึงไม่เห็นล่ะ
ทุกช่วงเวลาหนึ่งคุณชายจื่อจะไล่บ่าวทุกคนออกไป เพื่ออยู่ข้างกายคุณชายเจี๋ยได้เพียงคนเดียว บอกว่าคุณชายเจี๋ยจะต้องฝึกหลักกำลังภายใน ถูกรบกวนไม่ได้
อ๋อฮะทุกช่วงนี่นานเท่าไหร่
ก็ประมาณครึ่งเดือนเจ้าค่ะ
<laughs> อย่างนี้เอง ถ้าหากว่าภารกิจของเราเหมือนกันล่ะ
เพลิงจรเดือนเจ็ด
<laughs> กุศลอนันต์
ถ้าข้าบอกเจ้าว่าสิ่งที่เจ้าต้องการข้าให้เจ้าได้ เจ้าว่ายังไง
ก็ต้องดูว่าท่านต้องการอะไรจากข้า
ข้ากงสร้างเจียซะ
<laughs> ฮูหยินล้อเล่นแล้ว กงซ่างเจียกับกงห้วนอุยที่ตายไป ทั้งสองล้วนเป็นผู้สืบทอดที่ผ่านการทดสอบ3ด่าน ทั้งตระกูลกงพวกเขาวรยุทธ์สูงส่งที่สุด ต่อให้ดูความสามารถหวังจากชื่อเม่ยหวังเหลี่ยง อาจจัดการพวกเขาไม่ได้ เขายิ่งหมดหวัง
ถ้าหากข้าบอกเจ้าว่า ทุกครึ่งเดือน กำลังภายในของเขาจะถดถอยลงมาก จนมีเวลา2ชั่วยามที่ไร้กำลังภายใน